คือแมนยูมันซวยอะไรขนาดนั้นวะ คือโอเค ลูกแรกที่โดนเนี่ย คืออันเนี้ยต้องโทษมาเลเซียที่แม่งเหม่อ เพราะว่าไม่ได้ดูตัวที่สอดมาอ่ะใช่ แต่ลูกที่เสียประตูคือนาบาสแม่งคอสไปโดนมาเลเซียแล้วมันกระเด้งเข้า อ่ะยังพอเข้าใจได้ว่าแบบแม่งเออลูกฉลับอะไรก็ว่าไปแม่งแบบ คือลูกนั้นแม่งก็ไม่ควรเสียประตูแล้วถูกปะเพราะว่าคือสกัดแล้วแม่งผิดเหลี่ยมแล้วเข้าไป คือมันจะคอสอ่ะมันไม่ได้ยิงนะนาบาสมันคอสแล้วมันกระเด้งโดนมาเลเซียเข้าไอ้ลูกนั้นแม่งก็ไม่ควรเสียลูกนั้นแหละถูกปะแต่ประเด็นคืออะไรฮะมาร์ติเนสเจ็บไอ้เชี่ยโคตรซวยเลย พอโดนยิงปุ๊บมาร์ติเนส กระโดดหยงเลยคือเจ็บข้อเท้าน่าจะเอ็นแน่เลยดูจากทรงแล้ว เดินไม่ได้ด้วย โอ้โหกูว่าหนักแน่เลยอ่ะเจ็บแล้วไม่ว่านะ แม่งเหมือนบังคับให้แมนยูเหมือนโดนใบแดงครับ เพราะว่าตัวเราเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ ตัวเราเปลี่ยนไปหมดแล้ว เราเปลี่ยนตัวไม่ได้ พอเราเหลือสิบคนมันเหมือนเราโดนใบแดงอ่ะ พอสิบคนไม่ว่านะ โอเคเราก็พอยันอยู่พอยัน แต่พอเขาคอสมาหม่ง ไอ้ห่านั่นหม่งไม่ดีด้วยนะ เสือกหม่งโดนหัวแม็กควายเข้า ดูสิเนี่ย ไอ้ลูกเราเสียประตูสองลูกนี่คือลูกฉลับหมดเลย ลูกฉลับเปลี่ยนทางเข้าหมดเลยครับ คือแบบเดอาบอกไอ้เชี่ยแล้วกูจะเซฟยังไงมึงฉลับมาอย่างนี้ เข้าใจปะ คือแบบไอ้ไอ้โอ้คือซวยครับ ไอ้จริงซวยลูกที่สองนี่คือแม่งซวย ไอ้หาหม่งไม่ดี มึงโดนหม่งมาหม่งหม่งไม่ดี แต่บอลไปโดนหัวแม็กควายเข้าไอ้แม็กควายเล่นดีมาทั้งเกมอะ เล่นดีด้วยนะแม็กควายวันเนี้ยไอ้ห่ากูสายแบบเล่นฟอร์มหรูๆสวยๆมึงโยนคอนเทนต์มาให้กูทำอีก โอ้ ซวยจริงครับ แต่อย่างน้อยอ่ะเราไม่แพ้ก็ดีแล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้คำนี้เราไม่ดีที่มันท้ายเกมที่เราเกิดเหตุการณ์เนี้ย ถ้าเราเกิดเหตุการณ์นี้ในช่วงต้นเกมหรือช่วงกลางเกมนี่จะซวยเอานะ เพราะเราสิบตัวสิบตัวเนี่ยแค่ช่วงท้ายนี่ก็เสียวแล้วเนี่ย แล้วสุดท้ายก็โดนตีเสมอจนได้เห็นไหมล่ะซวยจริงครับ อันนี้โทษใครไม่ได้เลยคือแม่งซวยครับแมนยูดวงแตกครับ ช่วงท้ายซวยจริง ไอ้ห่าอะไรวะเนี่ย จากชิวๆจากสบายๆจากดูแบบอ๋อเราลุ้นเม็ดสามเกือบจะได้เม็ดสามก่อนด้วย พี่โย่งดันใจกว้างใจแม่น้ำอีก โอ้ ลูกนั้นแทนที่พลิกยิงเองดันจะไปไหลให้มาเลเซียกดอีก พอไหลมาเลเซียเขาก็วิ่งมากองบล็อกหมดแล้ว ถ้าม้วนตัวยิงเองลูกนั้น สามศูนย์ ก็จบแล้วดันไปใจไปแม่น้ำอีกวิพี่โย่งกู จากจะ สามศูนย์ กลายเผลอเป็นแป๊บเดียว สองหนึ่ง สองสอง ซะงั้น เอา อะไรกันครับเนี่ย ส่วนไอ้น้องมาเลเซียนะ เก็บประสบการณ์นี้ไว้เลยนะ มึงอย่าเหม่อบอลระดับนี้มึงเหม่อไม่ได้ มึงต้องคอยมอง มึงต้องคอย perception มองสถานการณ์รอบตัวตลอด มึงเล่นเกมรับอ่ะ มึง มึงมองข้างหน้า มึงต้องมองข้างหลังด้วย มีตัวสอดมึงมาไหมมึงไม่มอง พอไม่มองปุ๊บ สุดท้ายเขาสอดมา มึงไม่ทันแล้ว โอ้โหเจ็ดเค แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยทุกคน มาร์ติเนสเจ็บออกไปแบบนั้นเนี่ย ผมกลัวจะเจ็บหนักชิบเป็ดเลย ผมกลัวจะเจ็บหนักมากเลยฮะ เพราะเพราะเจ็บแล้วเดินไม่ได้เนี่ย ต้องอุ้มออกมาเนี่ย โอ้โห ไม่ดีเลยนะอย่างเงี้ย อาการไม่ดีเลยครับ อันนี้ต้องรอดูครับ ก็ขอให้ มาร์ติเนสไม่เจ็บหนักแล้วกันนะ ขอให้แบบว่า ข้อเท้าพลิกเฉยๆ ไม่ได้เป็นเจ็บที่เอ็นร้อยหวายหรือว่าเอ็นข้อเท้า ขอให้ได้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ ขอให้เป็นแบบว่าเท้าพลิกเฉยๆพอนะ เออ โอ้โห เพราะมาร์ติเนสเจ็บนี่คือสะเทือนนะครับ แผงหลังสะเทือนนะ ถ้ามาร์ติเนสเจ็บอะผมบอกเลย เพราะว่าลูกชอก็เจ็บไปคนนึง เท่ากับเราไม่มีเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะ จะลำบากนะครับ คือแม็กควายมันเล่นดี ก็ต่อเมื่อมีมาร์ติเนส ถ้ามันยืนคู่คนอื่นเนี่ย มันจะมีคอนเทนต์ครับ เห็นปะมาร์ติเนสออกไปมีคอนเทนต์เลย <laughs> มาร์ติเนสออกไปมีคอนเทนต์เลยเห็นไหมดูสิเนี่ย แต่เป็นคอนเทนต์ที่แบบซวย เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดมันเลยฮะแม็กควายคือกูอยู่กูเฉยๆมึงมงมาเข้าหัวกูแล้วเข้าโกไปเฉยเลยไอ้จบเกมแบบเด็กผีงง งงกันหมดเลย อะไรวะเนี่ยกูนำสองศูนย์อยู่ดีๆ ชิวๆจะหมดเวลากลายเป็นมา สองสอง ได้ไง มาร์ติเนสวารานนัดหน้าบูโน่โดนแบนบูโน่โดนแบนอ่ะยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะยังไม่เสียหายเรายังใช้อีเซนได้อีเซนก็น่าจะฟิตมากกว่านี้ด้วยในเกมหน้าแล้วนะครับแต่ว่าที่มันเสียหายคือมาร์ติเนสเนี่ยแหละครับอันนี้เสียหายรวมทั้งวารานด้วยพี่วารานถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยเพราะว่าอาจจะเจ็บเลยใช้แม็กควายลงมานะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเช็คอาการไม่ใช่แค่มาร์ติเนสนะวารานด้วยสองคนเลยเจ๊เค เชี่ยอะไรวะเนี่ยสองสองไม่ว่าแถมโอ้โหเราแม่งเสียตัวผู้เล่นที่เกิดจากอาการบาดเจ็บอีกโอ้โหซวยจริงฮะอันนี้ซวยจริงเซบีย่าไม่มีอะไรเลยอะดูสิเราทำตัวเองกันทั้งนั้นเลย แม่งเลย ดูสิเนี่ยซวยจริงๆครับจะโทษใครก็ไม่ได้เต็มปากคือแม่งซวยอ่ะไอ้สองลูกที่ที่เข้าไปของเซบีย่าคือมันฉลับหมดเลยนะมันฉลับเปลี่ยนทางหมดเลยครับคือแม่งอะไรวะไอ้เยเคสองลูกที่โดนถึงมาเลเซียมันจะมันจะไม่ทันมองแล้วสุดท้ายไอ้นาบาได้คอร์สอะนาบามันได้คอร์สจริงแต่มันคอร์สแล้วมันติดมาเลเซียแต่คือมันเสือกเปลี่ยนทางเข้าไงประเด็นไอ้ห่าและแม็กควายคุณไปโทษมันไม่ได้นะผมบอกก่อนนะคุณด่าแม็กควายนี่ผมจะด่าคุณด้วยเพราะลูกนั้นมันมันจะไปโทษแม็กควายได้ยังไงอะเข้าใจปะกูจะไปโทษแม็กควายได้ไงลูกนั้นไอ้นั่นมันมงผิดเหลี่ยมมาโดนหัวเข้าและแม็กควายวันนี้เล่นดีนะครับดักสวยๆหลายลูกเลยมันควรจะได้คอนเทนต์ดีๆด้วยซ้ำเกมนี้ผมสงสารแม็กควายด้วยซ้ำเนี่ยวันนี้คือมันลงมาแทนวารานมันเล่นดีนะครับดักเก็บได้ดีทุกลูกเลยแต่ไอ้ลูกที่เสียเนี่ยไม่ได้ฟาร์มผิดมันเลยไอ้ห่าไอ้นั่นมันมงเบี้ยวด้วยซ้ำแต่เบี้ยวมาโดนหัวมันเข้าโอ้สวยชิบหายโอ้คิดไม่ออกเลยเนี่ยเกมหน้าใช้เซนเตอร์ใครเนี่ยสงสัยแม็กควาย love แน่เลยเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยใจนะถ้าแม็กควาย love เนี่ยเราขึ้นบอลจากแดนหลังไม่ได้นะขึ้นบอลจากแดนหลังลำบากครับถ้าใช้แม็กควาย love ถ้ายังมีชอเอาชอยืนเซนเตอร์ชอยังขึ้นบอลจากแดนหลังได้แทนมาร์ติเนสได้ยังพอประคับประคองได้นะแต่ประเด็นคือชอแม่งก็เจ็บก่อนหน้านี้ไปแล้วแม็กควาย love เหนื่อยนิดนึงว่ะเหนื่อยนิดนึงครับทุกคนเหนื่อยนิดนึง โอ้ยเคเอ้ยกูปวดหัวเลยว่ะเออเซบีย่ามามีอย่างเดียวคือดวงครับเอาง่ายๆเลยวันนี้ไม่มีอะไรเลยเกมแม่งของแมนยูหมดอะบุกมาอะไรแมนยูแม่งก็ดักดักได้หมดทุกลูกครับมาดวงล้วนๆเลยฮะไอ้ลูกที่แม่งยิงเข้าแม่งก็ฉลับทั้งสองลูกเลยคือมั่วเลยฮะคอสมาแล้วก็ฉลับเข้า และอีกลูกหนึ่งมงเบี้ยวโดนฉลับเข้าอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นการยิงแบบตรงกรอบเข้ากรอบ
ผมรู้ละทำไมแม่งเป็นเจ้ายูโร
วิถีตรงกรอบเลยนะเอาง่ายลูกที่เซบีญ่ายิงเข้าสองลูกเนี่ยมันเป็นการที่ไม่ใช่มาจากเซบีญ่ายิงเพื่อวิถีมันเข้ากรอบเลยนะ เนนาบาสคอสมันไม่ได้มาจากตรงกรอบเลยนะฉลับเข้าไอ้ลูกนั้นอีกไอ้เอเนซี่ไอ้กองหน้าของเซบีญ่ายิงหม่งลูกนั้นอ่ะก็หม่งเบี้ยวหม่งไม่ดีเลยหม่งแบบวิถีไม่ตรงกรอบเสือกเบี้ยวแล้วมาโดนหัวแม็กควายเข้าไอ้ห่าดวงล้วนๆเลยนัดนี้คือเซบีญ่ามากับดวงล้วนๆเลยครับไม่ได้อะไรเลยฮะไม่มีอะไรเลยแม้มีแต่ดวงล้วนๆครับโอ้โหกูเย็ดเค เย็ดเคเลยนะครับผมเออ own goal ทั้งสองลูกเลยครับจริงๆอ่ะมันต้องนับเป็น own goal ทั้งสองลูกเลยนะมงออกเสาสองชัดๆถูกต้องน้องเอมมี่มงเบี้ยวมงไม่ตรงกรอบเลยชัดๆแบบเบี้ยวแบบไม่ตรงเลยอ่ะเบี้ยวแบบเบี้ยวน่าเกลียดเลยนะแต่เสือกเข้าหัวเข้าหัวโดนแม็กควายเข้าไอ้ห่าโคตรซวยเลยเหนื่อยว่ะเหนื่อยใจว่ะมาโดนลูกอย่างเงี้ยแล้วมาโดนมามาเสมอกันแบบอย่างเงี้ยมันมันเซ็งเหมือนกันนะน้องนุนุวัฒน์ส่งยี่สิบห้าดวงครับผมนะ คือแม่งไม่มีอะไรเลยเอาดวงมาล้วนๆเลยครับเซบีญ่าไอ้ห่าเอาดวงมาล้วนๆเลยครับอ่ะกูให้ดวงมึงนัดนี้แล้วกันเดี๋ยวนัดหน้าดวงของกูบ้างเดี๋ยวกูไปดวงนัดนัดมึงมั่งนะสลับกันผัดกันมั่งสุดท้ายแล้วมาร์ติเนสเจ็บหนักแค่ไหนวารานเจ็บหนักแค่ไหนอันนี้เราต้องตามติดนิดนึงอ่ะเพราะว่าโอ้โหแม่งเสียหายนะคู่เซนเตอร์หลักเลยอุตส่าห์ได้คู่มิดฟิลด์หลักกลับมาคู่เซนเตอร์หลักเสือกเสือกเจ็บซะงั้นโอ้ปวดหัวเลยปัญหาใหม่มาแทนอีกปัญหาเก่าเพิ่งจะหายไปปัญหาใหม่มาแทนที่ซะงั้นแต่พี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราก็ผ่านเข้ารอบอยู่ดีแหละครับเดี๋ยวเราไปเอาที่บ้านเซบีญ่าเลยฮะ บ้านแมนยู นะเขาเอาดวงมาก็ให้เขาไปฮะนะแต้มดวงแต้มบุญเนี่ยมันหมดนัดนี้ไปแล้วเซบีญ่าเดี๋ยวนัดหน้าเนี่ยอยู่กูจะไปล่อที่บ้านเดี๋ยวก่อนนะครับผมเอออ่ะเอาง่ายถ้าพูดพูดตามตรงอ่ะตามทรงบอลตามฝีมือเนี่ยเราเหนือกว่าเซบีญ่าอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะแต่ที่เซบีญ่าตีตื้นมา สองสอง ได้เนี่ยแม่งเอาดวงมามาชนเราให้นั่นเองนัดเนี้ย แค่นั้นเลยถ้าในด้านแท็กติกด้านฝีมือเนี่ยโอเคครับเราเราข่มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยเดี๋ยวดวงให้พวกกูบ้างแล้วกันนะพวกกูขอบ้างแล้วกันเพราะในด้านฝีมือกูข่มพวกมึงอยู่แล้วเดี๋ยวไปตบแม่งที่บ้านเลยจบนะครับผม